ฟังด่วนเอกนิษฐ์จะได้ลงอุราวะเมื่อไหร่คลิปนี้มีคำตอบด้านสุภโชค comeback ซัปโปโรบอลถ้วย ส่วนช้างศึก U23 และฟุตซอลไทยกำลังใจมาเต็มเปิดทัวร์นาเมนต์เอเชีย เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มากันหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนน่าจะไปเที่ยวกันอย่างมีความสุข และกลับมาสู้กันต่อในการทำงานที่กำลังจะมาถึงนะครับ คลิปนี้ต้องซุยเนี่ยขยับไปอัปเดตเรื่องราวของ 2 นักฟุตบอลไทยที่ค้าแข้งอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น อย่างสุภโชคสารชาติกับเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยว่าณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าเราไม่เห็นทั้งสุภโชคกับเอกนิษฐ์เนี่ยลงเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับ โดยเฉพาะเอกนิษฐ์เนี่ยตั้งแต่เปิดเจลีกมายังไม่ได้ลงสนามเลยนะส่วนสุภโชคมีอาการบาดเจ็บเดี๋ยวมาอัปเดตกันไปอัปเดตสุภโชคก่อนแล้วกันนะครับ น้องเช็คเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่นัดที่ซัปโปโรบุกไปแพ้วิเซลโกเบเนี่ยทำให้ต้องพักประมาณเกือบ 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ อาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ก่อนที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสุภโชคกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับ แต่สภาพยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย มิชา มิเฮโลเปโตวิชเนี่ยจึงตัดสินใจไม่ใส่ชื่อของสุภโชคไปในเกมเจลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะที่บุกไปเสมออาบิลิกนิงาตะ แต่ล่าสุดก็มีข่าวดีนะครับว่าร่างกายของสุภโชคกลับมาสมบูรณ์แล้ว แล้วก็พร้อมกลับมาลงเล่นให้กับซัปโปโรนะครับ โดยอาจจะได้ comeback เลยในเกมฟุตบอลเจลีกครับช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับในวันพุธที่ซัปโปโรจะบุกไปเยือนทีมเจลีก 3 อย่างอาซูนูมาซีเนี่ย อาซูนูมาสึขออภัยนะครับ ซึ่งซัปโปโรก็หวังกับถ้วยนี้ต้องชนะให้ได้นะครับ สุภโชคน่าจะมีชื่ออยู่กับทีมแล้วก็ลุ้นลงสนามด้วยนะครับ ก่อนที่จะ comeback กลับคืนสู่ตัวจริงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่ซัปโปโรเนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นอัปเดตสุภโชคนะก็เป็นข่าวดีแล้วกัน ตอนนี้เช็คหายเจ็บซ้อมได้สมบูรณ์เต็มร้อย พร้อมกลับคืนสู่สนามแล้ว คราวนี้ก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มกันซัปโปโรฟอร์มกันเล่น 2 นัดหลังสุดดีนะครับ ชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 เกมล่าสุดเอาจริงๆ พวกเขาควรได้ 3 แต้มแต่เนี่ยครับไม่เก๋าพอครับไปโดนใบแดงแล้วก็มาโดนตีเสมอ น่าเสียดายจริงๆ แต่โมเมนตัมของซัปโปโรดูดีขึ้นเรื่อยๆ แล้ว เช็คเข้ามาก็จะเติมเต็มในส่วนของเกมรุกแล้วกันนะครับ จากนั้นใครไปอัปเดตเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยที่ค้าแข้งอยู่กับอุราวะเรดไดมอนด์นะครับ อย่างที่ทราบ 8 เกมแรกในเจลีกปีนี้เอกนิษฐ์สถานการณ์ไม่สู้ดีนะครับ ยังไม่มีโอกาสลงเล่นเจลีกแม้แต่นาทีเดียวแล้วก็มีชื่ออยู่ใน squad ทีมแค่นัดเดียวที่บุกไปเยือนโชนันเบลมาเล่นะครับล่าสุดก็มีสื่อญี่ปุ่นที่ตามทำข่าวอุราวะเนี่ยก็ไปเกาะติดปรากฏว่าเขาออกมารายงานว่าเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ได้รับโอกาสลงเล่นกับอุราวะ เพราะว่าการฝึกซ้อมใน session ล่าสุดเนี่ยฮอกโมนะครับ head coach ของอุราวะให้โอกาสเจ้าบุ๊กเนี่ยซ้อมอยู่ในทีมชุดหลัก และได้ซ้อมในตำแหน่งปีกซ้ายด้วยกันคือต้องพูดอย่างนี้ว่าอุราวะเนี่ยมันปรับเปลี่ยนระบบคุณผู้ชมเขาไม่ได้เล่น 4-2-3-1 แหละเขาจะมาเล่น 4-3-3 ซึ่ง 4-3-3 กองกลาง 3 คนเนี่ยมันจะไม่มีมิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์ 10 มิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์ 10 ก็คือพวกเนี่ยเอกนิษฐ์ โซยะนากาชิมะไคโตะยาสุอิ เห็นได้ชัดว่านักเตะเหล่านี้โอกาสลงสนามกับอุราวะเนี่ยน้อยมากมีแค่นากาจิมะที่ลงมาเป็นสำรองส่วนไคโตะยาสุอิก็เพิ่งมามีชื่อส่วนเอกนิษฐ์เนี่ยยังไม่ได้อยู่ใน squad ชุดหลักเลยเขาจะใช้อาซุกิอิโตะเคนอิวาโอะโยชิโอะโคอิซึมิซึ่งเป็นกองกลางหมายเลข8หมายเลข6อะไรประมาณเนี่ยเล่นเพราะฉะนั้นพื้นที่ตำแหน่งหมายเลข10ของอุราวะในแบบที่เล่นแบบเอกนิษฐ์นากาจิมะยาสุอิมันเลยต้องถูกขยับไปยืนริมเส้นครับคุณผู้ชมเป็นที่มาที่ฮอกโม่เนี่ยจับบุ๊กไปซ้อมทางริมเส้นฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันนะครับว่าในสุดสัปดาห์นี้ที่อุราวะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกัมบะโอซาก้าเนี่ยจะบุ๊กจะได้ลงเล่นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ซ้อมในทีมชุดหลักตำแหน่งปีกซ้ายแล้ว ล่าสุดก็บุ๊กก็เปิดใจเหมือนกันนะว่าเขาพร้อมทำทุกอย่างที่โค้ชอยากให้ทำ นี่ คือพูดง่ายๆว่าบุ๊กกับพร้อมไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนก็พร้อมจะลงเล่นเพราะตอนนี้เจ้าตัวอยากมีเกมลงสนามครับเพราะว่ามันไม่มีเกมแล้วมันแค่อุ่นเครื่องอ่ะมันก็เสียความมั่นใจไปเยอะไง ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคือพูดง่ายๆว่า บุ๊กเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นอีกหนึ่งทีนะเขารู้สึกผิดหวังที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ต้องยอมรับว่าเพื่อนที่มีชื่อไปทุกคนทำงานหนักและควรได้รับโอกาสส่วนตัวผมเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเช่นกันเมื่อโอกาสมาถึง ก็รอติดตามนะซึ่งผมมองว่าถ้าเป็นแบบนี้โอกาสนะเจอกัมบะก็มีแต่ถ้าเกิดโอกาสแบบสูงเลยคือ ช่วงกลางสัปดาห์หน้าในฟุตบอลเจลีกคัพนะครับที่อุราวะจะไปเจอกับไกโนนี่ตอตาริ ซึ่ง เป็นทีมจากลีกล่างเนี่ยเกมเนี้ยบุ๊กน่าจะได้มีชื่อลงเล่นแน่นอน คือถ้าเกิดนัดเจอกัมบะยังไม่มีชื่อจะไปมีชื่อนัดลูวานคัพที่เจอกับทีมจาก เจข้างล่าง ไกโนลี่ตัตโตริอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ นั่นแหละก็รอติดตามซึ่งบุ๊กก็ยังคงสู้อยู่นะครับคุณผู้ชม น้องก็ยังเต็มที่แหละก็หวังว่าจะ ได้รับโอกาสเร็วๆนี้นะเพราะช่วงหลังผมเห็นกระแสแฟนบอลก็พูดถึงเอกนิษฐ์ให้กำลังใจน้องมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะว่าบุ๊กจะมีชื่อกับ อุราวะและได้ลงเล่นในเจลีกนัดไหนถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเร็วๆนี้จะมีโอกาสและไม่นะเจอกัมบะก็เล่นลีกครับ นั่นแหละติดตามกันนะครับอ่ะส่งกำลังใจให้กับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันได้นะจากนั้นนะครับขยับไปอัปเดตทีมชาติไทย U23 นะครับก่อนเกมที่จะลงสนามนะในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ที่มีโควต้าโอลิมปิกเป็นเดิมพันซึ่งเกมแรกนะครับเจอกับ อิรัก ในวันนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport 2 นะตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วที่จะลงสนามนะ อัปเดตล่าสุดเป็นชิษณุพงษ์โชตินะครับตัวรุกทีมชาติไทย U23 ที่เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นความหวังของทีมชุดนี้เนี่ย ก็ประกาศชัดเจนว่าพร้อมลุยมากตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทุกคนมีสภาพจิตใจและร่างกายที่พร้อมมากทุกคนมั่นใจว่าจะต้องไปถึงเป้าหมายที่ตั้งกันไว้ ส่วนเรื่องที่เราอาจจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษคือเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันภายในทีมเพราะต่างคนต่างที่มาถ้าจูนกันติดได้ทีมชาติไทยจะแข็งแกร่งขึ้นส่วนเป้าหมายเนี่ยชิษณุพงศ์บอกเลยว่าคืออยากพาทีมชาติไทยไปโอลิมปิกให้ได้ถึงแม้มันจะยากแต่ก็อยากให้ทุกคนหวังเพราะมันมีโอกาสหมดและที่สำคัญคือเขาอยากยิงประตูให้ทีมชาติไทยในเกมนัดเปิดสนามเพื่อที่จะเก็บ3คะแนนนะครับอันนี้เป็นนักเตะออกมาให้กำลังใจออกมาแสดงความเชื่อมั่นในทีมด้วยกันเองนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับวันนี้ 4 ทุ่มครึ่งไทยเจออิรัก True Sport 2 ติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยชุด U23 กันเยอะๆ11 ตัวจริงในเกมนี้ชิษณุพงศ์บุรเชษฐ์ แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายที่มีโอกาสได้ลงหน้าประตูและเป็นกัปตันทีมอย่างโสพลวิทย์แนวรับอันนี้ได้เห็นทรงวุฒิไข้ควรชนภัทรบัวพันธ์ อาจจะไม่ฟูลทีมแต่ทุกคนไปสู้ทุกคนนะครับเพราะนี่เป็นการชี้วัดอนาคตของหลายๆคนเหมือนกันนะส่งผลต่ออนาคตการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมากๆเลยติดตามกัน U23 ค่ำคืนนี้นะครับอาจจะมีไลฟ์สดหลังจบเกมด้วยนะติดตามกันแล้วก็ฟุตซอลไทยกันหน่อยฟุตซอลไทยในเกมแรกนะครับในศึกฟุตซอลเอเชียนคัพที่จัดขึ้นที่ไทยที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยนัดแรกเราเจอกับจีนนะครับล่าสุดมีการอัปเดตมาว่าฟุตซอลไทยเราเนี่ยจะใส่ เสื้อน้ำเงินนะครับในเกมแรกที่เจอกับทีมชาติจีน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในการแข่งขันฟุตซอลครั้งนี้เนี่ยต้องละเอียดมากขึ้นทั้งการทำฟาวล์หรือต่างๆเพราะเขาเทคโนโลยีมาช่วยแล้วด้วยนะ ก็รอติดตามนะฟุตซอลไทยเนี่ยน่าดูมากนะครับอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก 17 เมษายนเจอกับจีนนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง T Sports 7 6 โมงเย็นก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินไปเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆน่าจะได้เห็นมูฮัมหมัดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะประสานงานกับจิรวัฒน์สอนวิเชียรอภิวัฒน์แจ่มเจริญ อารุเสนบัตรโอ้น่าดูนะครับถ้าชนะจีนได้เป็นการเปิดหัวที่สวยเนี่ยโอ้โหมันก็จะต่อยอดให้ฟุตซอลไทยเรามั่นใจกับเป้าหมายคือต้องไปฟุตซอลโลกให้ได้คือผ่านเข้าสู่รอบรองของฟุตซอลเอเชียนคัพก็อย่าลืมติดตามรับชมกันเดี๋ยวมีมาอัปเดตข่าวทั้งฟุตซอลไทยแล้วก็ทีมชาติไทย U23 ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันทุกวันเลยใน YouTube ของต้องซุยช่วงนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับที่สำคัญเหมือนเดิมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยมุ่งสู่ 200,000 ซับไปด้วยกันยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ